อ่าการทำ normalize form เป็นอีกจุดหนึ่งที่ข้อสอบออก นะ ก็คือพอเราแกะนะฮะ นะฮะแกะได้ถึงขั้นเนี่ย data schema แล้วเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วเราก็มาพิจารณาตารางค่าที่อยู่ในตารางอ่า normalize form มีทั้งหมดกี่อันดับ มี ห้า อันดับ แต่มีอันดับพิเศษครับ บี ซี เอ็น เอฟ เพิ่มเข้ามาต่อจากอันดับที่ สาม แต่ไม่ถือว่าเป็นอันดับที่ สี่ นะไม่ใช่ว่ามี หก อันดับนะ มี ห้า แล้วก็มีอันดับพิเศษ แต่ในทางปฏิบัติ แค่อันดับ สาม ก็เพียงพอแล้วในทางปฏิบัติ วันข้อสอบน้องจะไม่ออกเกินไม่ไม่เกินระดับ สาม นะ นี่ แค่ระดับ สาม นี่ฐานข้อมูลก็เยี่ยมแล้ว นะไม่ต้องเอาเยี่ยมมาก นะ เอาแค่ ใช้งานแบบสบายๆนะ อ่ะ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ น้องจะต้องรู้คำศัพท์นะพวกนี้ นะฮะ ความพันธ์นะแบบฟังก์ชัน ความพันธ์แบบหลายค่า ความพันธ์แบบจอย นะครับ แต่แต่เราไม่เน้นไง ผมจะเน้นว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมันดูยังไง นะ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยอ่ะผมเข้ามาตัวนี้เลย อันดับหนึ่ง ความพันธ์อันดับหนึ่งก็หมายความว่าไอ้ตารางเนี่ย เนี่ยตาราง นะ นะตารางเนี่ย ก็คือทุกแถวต้องมีค่านะน้องโน้ตไปครับคำว่า นะการทำ normalize form อันดับที่หนึ่ง นะพอเรามีตาราง แล้วเราจะเอาตารางเนี่ยมาทำ normalize เพื่อทำให้เป็นรูปแบบมาตรฐาน ถามว่าเราทำ normalize เนี่ยเป้าหมายหลักคืออะไร การเพิ่ม การลบ และการอัปเดต นะ ปัญหาสามอันนี้ การเพิ่ม การลบ การอัปเดตจะสามด้านนี้ นะ เพราะอันดับที่หนึ่ง หมายความว่า ทุกแถวของตาราง ต้องมีข้อมูลว่างเปล่าไม่ได้ เพราะ ถ้าค่อยน้องปรับนะมีตารางมานะ และให้เราทำ normalize อันดับที่หนึ่ง ก็คือต้องมีข้อมูลครบทุกแถว ง่ายมากอันดับอันดับที่หนึ่งเนี่ยง่ายมากเติมข้อมูลให้ครบ อันดับที่สอง นะฮะ รูปแบบบรรทัดฐานที่สอง จะต้องเป็นอันดับที่หนึ่งแล้ว และ ต้องไม่มีความพันธ์แบบบางส่วน ก็คือมาตรฐานที่สองเนี่ยในตารางน้องเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันมีค่าครบ นะ อ่าทีนี้ในบรรทัดฐานที่สองเนี่ยตารางของเรานะครับสมมติว่าเรามี attribute A B C D A กับ B A กับ B สองอันนี้รวมกันเป็น primary key เป็น พี เค primary key แต่ attribute B ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ primary key ดันไปกำหนด C ได้ ก็คือเราป้อน ป้อนรหัสอ่าป้อนข้อมูลของ B สามารถตรงไปยัง C ได้ ซึ่งจริงๆแล้วจะตรงไปยัง C ได้จะต้องป้อนข้อมูลกี่อย่าง สอง อย่าง คือ A กับ B เขาใช้คำว่าบรรทัดสองเนี่ยคือ attribute แบบบางส่วนคำว่าบางส่วนหมายความว่านะ attribute หนึ่งนะใน primary key ดันไปกำหนด หรือตรงไปยังข้อมูลใน attribute อื่นได้นะอันนี้คือคำว่าบางส่วนอ่ะฟังอีกทีนะฮะ attribute สองอันประกอบรวมกันเป็น primary key แต่มีหนึ่งใน primary key ที่สามารถป้อนข้อมูลแล้วตรงไปยัง attribute อื่นได้ อันนี้คือคอนเซปต์นี้ นี่คืออันดับสองนะฮะวันอันดับสองเนี่ยจะต้องไม่มีตรงนี้ การแก้ไขของเขาคือแก้ปรับตาราง ปรับปรุงตาราง วันปัญหาของอันดับสองอ่าเมื่อกี้เขาถามปัญหา วันปัญหาอันดับสองนะอันนี้คือตามทฤษฎี แต่การออกข้อสอบเขาจะใช้คำง่ายๆ ให้เราหลงทาง คอนเซปต์ของปัญหาอันดับสองก็คือมี attribute หนึ่งที่เป็นส่วนประกอบของ primary key โดย attribute เนี่ยเราป้อนข้อมูลของ attribute เนี่ยตรงไปยัง attribute อื่นได้นะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับอ่านี่คืออันดับสองนะซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีการแก้ไขคือการแก้ปรับตาราง คือแยกมันออกมา กระจายแตกออกมาเป็นตารางย่อยนะอ่านึกภาพออกยังครับ อันดับสองไหนนึกภาพออกยังไหนใครใครนึกภาพออกแล้วยกมือสินึกภาพไม่ออกเลยเหรออ่ะเอาใหม่เดี๋ยวเอาดูดูดูตัวอย่างดีครับนะเดี๋ยวตัวอย่างทีเดียวนะอันดับสามอันดับสามมาอย่างนี้ครับนะมีตารางอ่าอันดับสามเนี่ยเขาว่าถ่ายทอดนะถ่ายทอด อันดับสามก็คือทุก attribute ที่ไม่ใช่คีย์หลักไม่มีสมบัติในการกำหนดค่าของคีย์ของ attribute อื่นนะฮะเขาเรียกว่าคุณสมบัติแบบถ่ายทอด A นะฮะ A ไป B B ไป C ดังนั้นก็จะมี A ไป C ด้วย อันนี้คือถ่ายทอดนะ transitive อ่ะเดี๋ยวงงอีก อ่ะสมมติว่าผมมีตาราง มีตาราง A B C D อ่า attribute A B C D A เนี่ยเป็น primary key เป็น primary key B เป็น attribute ธรรมดา แต่ B เนี่ยดันไปกำหนด หรือคือป้อน B เนี่ยตรงไปยัง C ได้ นี่คือถ่ายทอด ถ่ายทอดมาจากคณิตศาสตร์คือ A ไป B B ไป C คือ A จะตรงไป C เนี่ยจะต้องผ่าน B นะฮะ A ไป B B ไป C แล้วก็มี A ไป C อันนี้คือถ่ายทอด A เป็น primary key B เป็น attribute ปกติ ธรรมดาจะเข้าตรงมายังข้อมูล C เนี่ยนะตรงไปยังไปยังข้อมูลนะ หรือรายการ C เนี่ยจะต้องป้อนอะไรครับ ป้อน A แต่ดันไปป้อน B ก็เอาข้อมูล C มาแสดงได้ อันนี้คือถ่ายทอดก็คือนะ attribute ที่ไม่ได้เป็นคีย์หลัก คีย์หลักคือใครครับ A B ใช้คีย์หลักไหม ไม่ แต่กำหนดค่าก็คือตรงไปยัง attribute อื่นได้ อันนี้คือปัญหาของอันดับสาม การแก้คือแก้เป็นตารางเหมือนกันนะ <coughs> ไหน อันดับสามใครเข้าใจบ้างยกมือดิ เงียบอีก อ่าเอาแค่สามอันดับพอ ดูตัวอย่างครับ อันที่หนึ่ง มีตารางมา เห็นค่ามันโบโบ เห็นค่ามันโบโบ น้องเติมค่าเข้าไป เป็นไงครับ เติมค่ามันไปทุกช่องเลย เนี่ยค่าเนี่ยเอาเอาค่าบนเนี่ยนะ ลอกลงมา เอาค่าบนเนี่ยลอกลงมา น้องก็ได้อะไรครับ ได้อันดับหนึ่งแล้วในในอย่างตัวอย่างเนี้ย หน้าที่ หกสิบเอ็ด ตัวอย่างเนี้ย ค่ามันโบโบ เห็นไหม น้องเติมนะ <coughs> เติมค่า ก็คืออันดับหนึ่งก็คือทุก attribute ต้องมีค่า ต้องมีค่านะทุก attribute ต้องมีค่านะน้องได้ตารางนี้มาแสดงว่าน้องได้ หนึ่ง เอ็น เอฟ แล้ว หนึ่ง เอ็น เอฟ แล้ว ได้ หนึ่ง เอ็น เอฟ แล้วนะโอเคไหมอันที่หนึ่งอันดับหนึ่งถูกต้องนะ เข้าใจนะ เออ เติมค่าไป แต่น้องเห็นว่ามันยังมีการซ้ำซ้อนของข้อมูลอยู่ใช่ไหมฮะ ชื่อสมชายเนี่ยมีเพียบเลยเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะฮะ ถ้าเกิดเราเติมค่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับในทางปฏิบัติ เพราะเราเติมค่าซ้ำๆกันยังไงข้อมูลมันก็ต้องซ้ำอยู่แล้วนะอันนี้คือแต่ว่าเราจะได้ หนึ่ง เอ็น เอฟ นะได้ หนึ่ง เอ็น เอฟ นะครับ one นะหนึ่ง normalize form อ่ะแต่มันก็ยังมีปัญหานะ ปัญหามี สาม ด้าน การเพิ่ม การลบ การอัปเดตอ่ะนะครับ ปัญหานะอันดับที่สองอ่านะนะครับอันดับที่สองนะครับ ส่วนส่วนอ่านะส่วนหนึ่งส่วนใดของคีย์หลักดันไปกำหนด attribute อ่ะนะครับ ดูตารางนี้ครับ attribute อ่า ความสัมพันธ์นี้ชื่อว่านะอ่าตัวอย่างนี้ฮะหน้าที่ หกสิบสอง ครับ อ่า อันนี้ชื่อว่าการลงทะเบียนเรียนนะ การลงทะเบียน อ่า ซึ่งการลงทะเบียนเรียนเนี่ย primary key คือ attribute อะไรบ้างนะ primary key คือ attribute อะไรบ้าง อ่า นะก็คือรหัสนักศึกษา
อาจารย์
กับรหัสอะไรครับ วิชา เพราะว่ามันเป็นการลงทะเบียนเรียน นักเรียนกับ <coughs> อันนี้นะครับวัน primary key มีสอง attribute ถูกไหมฮะ นะครับ อ่า นะครับ รหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษาเนี่ย นะ ชื่อนักศึกษา นะครับ อ่า เราป้อนชื่อรหัสนักศึกษา อ่า เราชื่อนักศึกษา นะ เราป้อนชื่อ นะ ตัวทีที เราป้อนรหัสนักศึกษา ก็ตรงมาได้ นะ แล้วเราก็จะรู้รหัสอาจารย์ นะครับ แต่รหัสชุดวิชา เราป้อนรหัสนักศึกษาเนี่ย เราป้อนรหัสนักศึกษาเนี่ย เราจะรู้ชื่อ ชื่อวิชาลงทะเบียนไหม ชื่อชุดวิชาไหมนะ อย่างเช่นนะ ผมป้อนรหัสคนแรกอ่ะ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม ตรงเนี้ยจะทำให้ทราบถึงเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นไหม ชื่อวิชื่อวิชานี้ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนี้ทราบได้จากอะไรครับ รหัสชุดวิชา
เชื่อ
เนี่ยนะครับนะแต่ถ้าป้อนรหัสนักเรียนเนี่ย มันทราบชื่อนักเรียน ชื่ออาจารย์ รหัสอาจารย์ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา นะ แต่นะชื่อวิชาทราบได้จากรหัสชุดวิชา นะ ก็คือป้อนรหัสชุดวิชาปุ๊บเนี่ย สามารถแสดงชื่อวิชาได้เลย เนี่ยนะครับ อันนี้คือบางส่วน นะบางส่วน ความพันแบบบางส่วน นะแทนที่เราจะเอารหัสนักศึกษาบวกกับรหัสชื่อวิชา และตรงมายังข้อมูลได้ทั้งหมดเลย นะแต่กลายเป็นว่าแค่เราป้อนรหัสชื่อวิชาอย่างเดียวก็พอแล้ว ทราบ attribute นี้ทราบข้อมูลของ attribute ชื่อชุดวิชา มันอันนี้คือบางส่วนเพราะแสดงว่า ชื่อชุดวิชาเนี่ยมันขึ้นตรงกับใครครับ รหัสชุดวิชา นะนี่ นี่นะ การแก้ครับนี่คำว่าแก้ครับนี่มันจากตารางนี้ จากตารางนี้นะ ตารางนี้น้องผ่าน หนึ่ง เอ็น เอฟ ไปแล้ว นะผ่าน เอ็น เอฟ ไปแล้ว น้องก็แก้ครับอ่าเป็นอีกสามตารางย่อย ตารางนี้ รหัสนักศึกษา นะฮะ อ่ารหัสนักศึกษา ตรงไปยังข้อมูลชื่อนักศึกษารหัสอาจารย์โอเคถูกต้อง ในตาราง นะ รหัสชุดวิชานะป้อนรหัสชุดวิชาก็จะ รู้ชื่อวิชา และก็หน่วยกิต แล้วก็เอาอ่าอันนี้อันนี้คือ primary key อ่าที่ผมขีดเส้นใต้นะฮะ นี่ เห็นไหม นี่ วันอันดับที่สองเนี่ยนะ ทุก attribute จะขึ้นตรงกับ primary key นะครับ มันจะแก้ปัญหา นะบางส่วน นะอันดับสองเนี่ยจะมีปัญหา attribute แบบบางส่วน นะครับเนี่ยน้องดูตารางนะที่เขาแก้มาครับ จากตารางใหญ่เมื่อกี้นี้ แตกออกมาอีกสามตารางย่อย แล้วปัญหาอะไรอะไรหายไปครับบางส่วน บางส่วนเนี่ยนะน้องนึกง่ายๆคำว่าบางส่วนเนี่ยแสดงว่าตารางนั้นน่ะจะต้องมี primary key สอง attribute ขึ้นไป แต่ในระดับข้อสอบนะระดับข้อสอบนะจะมีแค่สอง attribute แต่ในทางปฏิบัติจะมีสาม attribute นะในทางปฏิบัติในทางปฏิบัติมันจะยากกว่าอยู่แล้วแต่ในข้อสอบเนี่ย นะตารางนั้นจะมีสอง attribute นะ และเราก็ต้องทำมามาทำการแก้ นะ แล้วน้องก็สังเกตได้นะครับ เนี่ย รหัสนักศึกษา นะแล้วก็รหัสชุดวิชาเป็นเป็น primary key ใช่ไหมฮะ เป็น primary key สองเนี่ยเป็น primary key แต่ไอ้รหัสชุดวิชาเนี่ย ป้อนแค่รหัสตรงเนี้ยมันก็ไป แสดงตรงนี้ออกมาได้ เนี่ยอันนี้อันนี้คือ มีการขึ้นตรงต่อกันเป็นแบบบางส่วน เนี่ยอันนี้อันดับสองนะ นะ การแก้ ก็จะแตกตารางออกมา มี สาม ตารางนะ นี่ตารางที่หนึ่งก็นะรหัสนักศึกษาเป็น primary key พอรหัสนักศึกษามาก็จะรู้ชื่อนักศึกษา รู้รหัสอาจารย์ รู้ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งตารางแล้วเพราะอันนี้จบไม่เป็นปัญหา สอง รหัสชื่อวิชา พอรหัสชื่อวิชามาก็จะรู้ชื่อวิชาหน่วยกิต สาม นะก็คือ รหัสนักศึกษารหัสชื่อวิชา ก็จะทราบหมู่เรียน เนี่ยก็จะแก้ปัญหาแบบนี้เลย ถ้าน้องสังเกตดูดีๆนะครับนะมันจะเป็นแบบ pattern เลยคือจะเป็นแบบฟอร์มเลย การแก้ปัญหาการทำ normalize เนี่ย นะครับนะ อันดับสองจะได้สามตาราง นะอันดับสองจะได้สามตาราง นะ ได้สามตารางเป็นอย่างต่ำ นะ อ่า อันดับสามนะบางส่วน อ่า วัน อ่าดูตารางหน้าที่ อ่าตัวทีอันดับสามนี่คืออะไรครับถ่ายทอดหน้าหกห้า อ่าดูตารางนี้ ตารางนี้นะครับนะตารางนี้เป็น นะ อ่า relation อะไรเอ่ย relation นะครับเดี๋ยวผมหาชื่อ relation แป๊บหนึ่ง ก็จะมีรหัสลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราแกะ เราตั้งชื่อเองก็ได้ รหัสลูกค้า นะ ชื่อลูกค้า นะ ชื่อเมือง อ่า รหัส อ่า รหัส อ่า รหัสเซลล์ โซนเซลล์ อ่า รหัสเมือง อ่ะ ก็คือ primary key เนี่ยคือตัวนี้ รหัสลูกค้า นะฮะ primary key คือรหัสลูกค้า นะครับ ซึ่งเราป้อนรหัสลูกค้าเนี่ย เราจะต้องได้ข้อมูลทั้งหมดเลย เราป้อนรหัส ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เราจะรู้แล้วในรีเกตสว่าง อยู่อยุธยา นะ โซนเซลล์ ก็คืออยู่ในกลุ่มการขาย ก็คือ เซลล์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นโซนใช่ไหมฮะ แบ่งเป็นโซน นะ โซน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ อย่างโซน นะ อ่า นะ นะ จะแบ่งเป็นโซน เพราะนะฮะ ลูกค้าคนเนี้ย นารีเกิดสว่างเนี่ย นะฮะ นะ อยู่โซน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง คืออะไรครับ อยุธยา primary key คืออันนี้ อันนี้คือตารางลูกค้า อันนี้คือ entity ลูกค้า ลูกค้า อ่า ผมตั้งชื่อเลย ลูกค้า คำว่า transitive นะ นะ ถ่ายทอด Attribute zone sale เนี่ย มันไม่ได้เป็น primary key และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ primary key เพราะถ้าเกิดมันเป็นส่วนหนึ่งของ primary key นั่นคืออันดับสอง นะถ้านะถ้า zone sale เป็นส่วนหนึ่งของ primary key นั่นคืออันดับสองแต่ zone sale ไม่ได้เป็น zone sale เป็น attribute ธรรมดา แต่ attribute นี้ดันไป กำหนดก็คือเราป้อนศูนย์ศูนย์หนึ่งปุ๊บ เรารู้ทีเลยว่าคืออยุธยา อันนี้คือถ่ายทอด นะอันนี้คือ นะปัญหาของนะที่เราต้องทำ normalize อันดับที่สาม สรุปง่ายๆ ถ้าอันดับอันดับที่หนึ่งตารางค่าไม่ครบ อันดับที่สองมีปัญหาเรื่องการ บางส่วน นะขึ้น attribute ขึ้นตรงกับ primary key บางส่วน อันดับสาม attribute เป็นแบบถ่ายทอด ก็คือ attribute ที่ไม่ได้เป็น primary key ดันไปกำหนดค่า คำว่ากำหนดค่าหมายความว่าเราป้อน attribute นั้นป้อนข้อมูล attribute นั้นเนี่ยมันดันไปแสดงผลของ attribute อื่นได้ คือดึง attribute อื่นมาแสดงผลได้ เนี่ยอันนี้คือคอนเซ็ปต์นะครับ เนี่ยดังนั้นการแก้ของเขาเขาก็แยกมาเป็นตารางใหม่เลยครับเนี่ยแยกตัวนี้มาเป็นตารางใหม่เลยอ่า นะ นะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรครับ เอฟ เค foreign key คีย์นอก เชื่อมความสัมพันธ์ นะก็จะมีอ่าอันนี้ primary key คือ cut no นะอันนี้ พี เค อันนี้ เอฟ เค นะแล้วก็แยกตารางมาครับ อันนี้ก็จะเป็น พี เค เห็นไหมนะ นี่ พี เค พี เค ก็ zone sale นะครับ นี่ เนี่ยเขาก็แก้เนี่ยเอาแค่สามอันดับพอ เอาแค่สามอันดับพอ แค่นี้ก็ยังงงเลย นะ normalize form แต่คราวที่แล้วออกง่ายนะ นะ เหตุผลในการทำ normalize form คืออะไร คราวที่แล้วออกง่าย นะครับ แต่อันนี้ผมสอนปฏิบัติการนะ นะการทำ normalize form แต่ละครับน้องไปดูดีๆ มันไม่ยากหรอก แต่อันนี้เราเพิ่งเจอครั้งแรกไงนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกลับไปทบทวนคลิปดูดีๆนะครับ อย่างผมเนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมไม่คิดมากเลย ผมเห็นปุ๊บก็ทำทำทำคือมันจะมีฟอร์มของมันอยู่แล้ว มี pattern ของมันอยู่แล้ว พอเราเห็นเป็นแบบนี้นะอ่าอย่างอันดับสองเนี่ย เราเห็นอันดับสองปุ๊บเรารู้แล้วเราต้องทำอีกสามตารางย่อย แล้วเราก็ต้องแยกอันไหนมาเป็น primary key อันไหนตารางไหนต้องมีสอง primary key อย่างเงี้ยเราจะรู้เลย นะ นะเราทำบ่อยๆ ดูตัวอย่างเยอะๆบ่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ได้เองนะครับ อ่าปุ๊บพอน้องทำ normalize เสร็จขั้นต่อไปนะฮะขั้นต่อไป เนี่ยนะครับ อ่าคือการทำ เอส คิว แอล แล้วเนี่ยอันนี้อันดับสี่อันดับห้า อ่าเดี๋ยวจะโดดไปที่ เอส คิว แอล เลย เอส คิว แอล ออกข้อสอบด้วย อ่านะภาษา เอส คิว แอล อ่า ตัวแปรนะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ เอส คิว แอล sequence นะ